ครับสาธุครับท่านอาจารย์จินตนา ศรีโภไคย ผู้เดินมรรคแนววิชาปริญญาสูตร ครับเชิญครับท่านอาจารย์สภาวะทางจิตเป็นยังไงครับสาธุ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ อาการ ภายในจิตของข้าพเจ้าก็ อ่า ก็มีความสงบ เจ้าค่ะ สงบระงับจากราคะโทสะโมหะเจ้าค่ะ มานะทิฏฐิโสกะลังเลเจ้าค่ะ ก็ จะเป็นสภาวะที่ อ่า ค่อยๆ อ่า ค่อยๆชัดขึ้นเจ้าค่ะ ใน ในทุกๆวันเจ้าค่ะ ณ ตอนนี้เจ้าค่ะ ชัดขึ้นโดยความที่ไม่ ไม่มี ไม่ได้ยึดติดในฌานเจ้าค่ะ เป็นสภาวะ อ่า รู้ตัวทั่วพร้อม ในกายคตาสติเจ้าค่ะ ในระหว่างวัน น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีอะไรไหมครับ
ก็ในสมาธิก็จะ แตกต่างจากธรรมเดิมเจ้าค่ะ วิชาสอุปาทิเสสนิพพันธาตุ วิชาอนุปาทิเสสนิพพันธาตุ ก็จะ เวลา อ่า เวลาในสมาธิเขาเขาจะไม่ไม่มีอะไรเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาจะไม่มีองค์ฌานเขาจะมีความสงบเจ้าค่ะ
รู้แล้วเวลาท่านอาจารย์ออกมาผัสสะข้างนอกล่ะครับใช้ชีวิตปกติ
ก็ อ่า จะมีความ ในในชีวิตปกติก็ก็จะมีความ มีการงานค่ะอยู่กับการงานก็จะ อ่ามีภาษาก็จะ จะทำอ่า เรียกว่า <laughs> ประมาณว่าก็ทำไปตามหน้าที่เจ้าค่ะ แล้วก็ เขาทุกอย่างเขาก็ อ่า ผ่านไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปก็
ทุกอย่างเป็นความทุกข์ไหม
ก็
ใช่ทุกข์หรือเปล่า
เขาเขาจะทำตามหน้าที่เจ้าค่ะ จะจะไม่ไม่
เพราะนั้น
ไม่
สภาวะเนี่ย ทั้งหมดอ่ะใช่ทุกข์ไหม
ที่จริงอ่าปฏิบัติมายังก็ก็เป็นทุกข์เจ้าค่ะในต่างๆแต่ว่าณตอนนี้ข้าพเจ้าก็เห็นเป็นปกติเจ้าค่ะไม่ไม่
อ่ะแสดงว่าตอนนี้
ไม่ได้ทุกข์เจ้าค่ะ
รู้จักทุกข์หรือยัง
รู้จักเจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นก็เท่ากับ
ทราบมาก่อน
กำหนดรู้ทุกข์ได้แล้วเนาะ มาทั้งทั้งหมดทั้งปวง
เจ้าค่ะสาธุ
ที่มีอยู่ก็คือทุกข์ทั้งหมด
เจ้าค่ะ
และละเขาได้หรือยังล่ะ
ละได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่
ก็ไม่เอาทุกข์เข้ามาพาโถมทับโถม
ไม่เอาเจ้าค่ะ
นะไอ้นู้นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นี่ทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้นไอ้นู้นไอ้นี่ นะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็กระทำให้แจ้งได้หรือยังล่ะทุกนี้
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์เข้าใจแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ไปยึดติดตรงนั้นอีกเจ้าค่ะก็ปล่อย อ่า อ่า เขาไม่มีสาระเจ้าค่ะ
สาธุนี่ก็คือเป็นสภาวะที่พระองค์ทรงตรัสเป็นสภาวะที่ สามารถเข้าใจในจักษุญาณวิชาปัญญาแสงสว่าง ก็คือมา กำหนดรู้ นะครับรู้อะไรรู้ทุกข์ แล้วก็กำหนดการละได้ เมื่อรู้แล้วก็ละได้แล้วเมื่อละได้ก็กระทำให้แจ้ง ก็จะเกิดจากสุวิชาปัญญาแสงสว่างโดยองค์รวม เห็นไหมครับเพราะนั้นการเดินทาง พระอรหันต์จึงจะต้อง เข้าใจในสภาวะเป็นทุกข์เป็นสุข เนื่องจากองค์ธรรม ที่พระองค์ทรงให้ไว้เพราะฉะนั้น ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ จึงสามารถเกิดกับ ผู้ที่เข้าใจ นะครับในธรรมพระองค์ นะครับ ในองค์ธรรม ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สภาวะ แต่ละสภาวะที่ท่านเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ จะเป็นเรื่องของสังโยชน์ นะครับหรือจะเป็นเรื่องของฌานเรื่องของสมาธิ เรื่องของญาณเรื่องของสมาบัติ เรื่องของวิโมกข์ เรื่องของผัสสะสาม นะครับหรือญาณถ่ายอันเป็นอริยะด้วยการสำรอก นะครับ หรือสภาวะ ที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อความดับความสงบความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว อันนี้ก็เป็นสภาวะ การชำระทั้งระบบของพระอริยะ เพื่อให้เข้าถึงธรรมพระองค์ นะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างล่ะ
ข้าพเจ้าก็มีลมที่ละเอียดเจ้าค่ะก็โล่งโล่งโปร่งเจ้าค่ะมีลมที่ละเอียดเจ้าค่ะ
อาจารย์หายไปไหนแล้ว สาธุ สาธุท่านอาจารย์
น้ำตัดสาธุเจ้าค่ะ ก็สภาวะก็ กายเบาจิตเบาเจ้าค่ะ ลมละเอียดโล่งโปร่งสงบระงับเจ้าค่ะ
นะครับสาธุ มีตัวตนไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
มีไหม
ก็ มีแต่แต่ไม่มีเจ้าค่ะ ไม่จริงไม่มีเจ้าค่ะ
มีแต่ไม่มี มันมีแต่ไม่มี ทรงฌานหรือไม่ทรงฌานอยู่
ตรงเจ้าค่ะ
ทรงไหม
ตรงเจ้าค่ะ
ทรงฌานกำหนดฌานอยู่ไหม
เขา ก็ ก็มีการสำรวมจิตน้อมเข้ามาใส่ตนแบบนี้เจ้าค่ะ
สาธุ เพราะฉะนั้นทรงฌานก็เหมือนไม่ทรงฌานหรือเปล่า
ณตอนนี้ใช่เจ้า แต่ก็
สาธุ
อ่าบาง ก็ไม่ได้บางทีก็ยังไม่ได้ตลอดเจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกับสาธุเจ้าค่ะ
อันนี้ก็เป็นสภาวะ ที่จะเข้าถึงนะครับโดยละเอียด กำลังเข้าโดยละเอียดนะครับโดยความเป็น สภาวะที่ องค์ทรงได้ให้ทำไว้ นะครับการที่ มีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีในสิ่งที่มีในเป็นสารธรรมนะครับที่จะ รู้ ในการเดินทาง รู้ในระบบ องค์นะครับว่า สิ่งอย่างเป็นอนิจจังจริงหรือเปล่า ท่านอาจารย์
เจ้าค่ะเป็นเป็นอนิจจังเจ้าค่ะเป็นทุกข์เจ้าค่ะ
นะ ทุกอย่างเป็นอนิจจังอนิจจังก็คือ สภาวะที่จับไม่ได้ต้องไม่ได้ในสภาวะที่ไปภาษาทั้งระบบจึงทำให้เกิดทุกข์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นบนอุบัติบนโลก ใบนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มาจากกองทุกข์ทั้งสิ้นมาจากกรรมเก่าทั้งสิ้น และก็ทุกข์นั้นไม่สามารถสัมผัสได้เลยจับต้องไม่ได้เลยแต่ผู้ที่สัมผัสและจับต้องคือกายสังขารและวจีสังขาร จึงทำให้เกิดทุกข์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นในสภาวะของผู้วิมุตติ
ค่ะ
ไม่ได้สัมผัสตรงนี้นะ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสบรรลุที่จิต การรับกรรมรับกรรมที่กายสังขารและวจีสังขาร นะครับแต่สภาวะของผู้ที่ไหลไปตามกระแสโลก ต่างหาก ที่มีความเจ็บปวดที่มีความทุกข์อกล่ำไห้คร่ำครวญเกิดภพเกิดชาติมากมาย ครับนั่นคือกระแสแห่งโลก แต่กระแสธรรมไม่ใช่กระแสธรรมเป็นสภาวะ นะครับ ที่เป็นเรื่องของจิตล้วนๆอันนี้แยกออกหรือยังพอจะเข้าใจหรือยัง
เข้าใจเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เข้าใจว่ายังไงอ่ะท่านอาจารย์
เข้าใจว่าอืม ถ้าเป็นปัจจตังเจ้าค่ะผู้ที่มีสภาวะก็พึงรู้ได้เจ้าค่ะเมื่อก่อนข้าพเจ้าก็แยกไม่ออกเจ้าค่ะ ที่เข้ามาใหม่ๆก็ค่อยๆมารู้ได้เห็นได้ด้วยจิตเจ้าค่ะ
สาธุ นะครับเพราะนั้น สภาวะของผู้เดินมรรคหรือผู้คงที่หรือผู้วิมุตติที่สูงสุด จึงอยู่เหนือ เหนือสภาวะทั้งหมดเลย นะครับไม่คล้องแวะไม่ยึดติด รอแค่อะไร การทำกาละอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อ่ะเห็นไหมของง่ายๆทำกันยากหมด
แล้วหนูมาแล้วเหมือนกันค่ะ
แรก
ท่าน
สาธุมีอะไรจะกลับเพิ่มเติมไหมท่านอาจารย์เชิญเลย
ก็ ก็ที่ข้าข้าพเจ้าเข้าใจก็เพราะว่าท่านอาจารย์มาเปิดธรรมที่ปิดเจ้าค่ะก็ข้าพเจ้าก็ อ่า ระลึกตามก็เป็นตามนั้นเจ้าค่ะ สภาวะแล้วก็ชัดเริ่มชัดขึ้นเจ้าค่ะ
วันไหนใช่วันเสาร์ไว้วันเสาร์ว่าง
เริ่ม ใช่เจ้าค่ะ
วันเสาร์เปลี่ยนได้ไหมระหว่างวันเสาร์มาถึงวันจันทร์
วันเสาร์มาถึงวันจันทร์เขาก็แจ่มขึ้นเจ้าค่ะแจ่มขึ้น อ่ามีความละเอียดยิ่งขึ้นเจ้าค่ะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะเลยเจ้าค่ะ
สาธุไหนยกตัวอย่างชัดเจนที่ครับทางกายสังขารวจีสังขาร แล้วก็พิผู้วิมุตติ มีอะไรที่ชัดเจนบ้าง
มีอ่า เขาไม่มีเวทนาเจ้าค่ะ ใน อ่า
เวทนาไม่มี
เวทนาเขาไม่มีเจ้าค่ะทุกขเวทนาเจ้าค่ะสุขก็
แล้วพระสูตรพระองค์ตรัสตรัสว่าอะไรล่ะเรื่องของเวทนา
เฉย
เวทนา เวทนาจะเป็นของเย็นหรือเปล่า
เวทนาจากดับเย็นเจ้าค่ะ
อ่าจะดับเย็นใช่ไหม แล้วเขาดับจริงเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ ดับได้จริงเจ้าค่ะ
แปลกไหมดับได้ไงเนาะ เอาน้ำไปดับหรือเปล่าท่านอาจารย์
เป็น <laughs> เป็น ด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์เจ้าค่ะที่
สาธุ
เกิดขึ้น
อ่าเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่
เป็น
ท่านอาจารย์แต่ละท่าน สามารถจะพิสูจน์ได้ นะครับ เมื่อเดินทางมา ถึงสภาวะ ที่พระองค์ทรงให้ทำแต่ละ วิชาแต่ละฌานแต่ละระดับ นะครับก็จะพบความอัศจรรย์ ภายในจิตนะครับซึ่งเป็นอนุศาสนีสถานซึ่ง ผู้ที่เดินทางมาแล้วเท่านั้นที่จะสัมผัสได้จริง นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ความไม่มีในสิ่งที่มี มีในสิ่งที่ไม่มี ครับ เข้าใจอมตะที่พระองค์ทรงตรัสหรือยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ไหนลองอธิบายสิครับว่าเป็นยังไง
ก็มีความ อ่า มี สามารถอ่า ผ่านทุกขเวทนาได้ในสมาธิก็ถูกการชำระมาเป็นลำดับเจ้าค่ะก็ปฏิฆะ ในระหว่างวันแบบนี้เจ้าค่ะเขาก็จัดการได้เจ้าค่ะเขาก็ เห็นเป็นทุกข์เป็นสุขเจ้าค่ะก็ ทุกอย่างก็อ่า การใช้ชีวิตก็ อ่าสงบเจ้าค่ะสงบ
สาธุ
และสิ่งสิ่งที่อ่า การใช้ชีวิตในครอบครัวก็สามารถอ่าควบคุมได้เจ้าค่ะ ควบคุม ในสภาวะที่อ่า คนรอบข้างเจ้าค่ะที่แบบมีความวุ่นวายแบบนี้เจ้าค่ะก็อ่า รู้เท่าทันแบบนี้เจ้าค่ะแล้วก็ ก็มาเจอของเย็นๆก็ <laughs> เขาก็ อ่าสงบไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้ว
สาธุแล้วตัณหาไปไหนอ่ะท่านอาจารย์
ปัญหา อ่า ปัญหาก็เขาเขา เขาก็ ไม่ไปตามเจ้าค่ะ มีความแข็งแกร่งแบบนี้เจ้าค่ะ
ดังนั้นตัณหาที่คอยกระซิบทำอะไรได้ไหมครับท่านอาจารย์
ไม่ได้เจ้าค่ะข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิเจ้าค่ะข้าพเจ้าอ่าฟันธงได้เจ้าค่ะแล้วก็ ไม่สนใจไม่แยแสเจ้าค่ะเป็นเขาเป็นอ่า เป็นของเหมือน ที่พระองค์ตรัสเป็น เหมือนคูดเจ้าค่ะ เป็นหน้า
เป็นมูดพูดไปเลย
เป็นเหมือนโลกเหมือนค่ะเจ้าค่ะเป็นดังโลกดัง อย่างนี้เจ้าค่ะ
เป็นโลกเป็นลูกศรอะไร ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เจ้า
นะครับเพราะนั้นเวทนาจะเป็นของเย็นจริงหรือเปล่า ของที่เคยเล่าร้อนมีราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกะลังเลอริกสัญญานารัตสัญญาการมมังการาการนุสัยมานานุสัย
เย็น
หายไปเลย หายไหม
หายเจ้าค่ะ เพราะว่าไม่มีราคะโทสะโมหะแบบนี้เจ้าค่ะเวลากล่าวอะไรไปก็เป็นคำจริงเป็นคำที่ อ่าเป็นอริยสัจแบบนี้เจ้าค่ะ
สาธุนะ
น้องสับสาธุเจ้าค่ะ
อาจารย์ สาธุมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับท่านอาจารย์
ก็ข้าพเจ้าก็อ่า น้อมกราบท่านอาจารย์ที่มีเมตตามีอุปการะคุณเจ้าค่ะก็ อ่าคอยชี้ อ่าเปิดธรรม ที่ถูกปิดเจ้าค่ะอ่าทำให้ อ่า ทำให้แจ้งเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็มีความเข้าใจ อ่าโดยสภาวะเจ้าค่ะก็ ถ้าถ้าให้เดินเองก็ไม่ใช่ฐานะที่จะเข้าใจได้เจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็ถือว่าโดยระดับนี้ก็ได้บรรลุ ทำวิชาปริญญาสูตรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็รอตอบคำถามอันนี้ก็ขอรับรองเป็นวาจาก่อนนะครับ อนุโมทนาสาธุครับมีอะไรจะกลับเพิ่มเติมไหมครับ
น้อมกราบสาธุ เจ้าค่ะ ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เอาละนะจะได้ทำกิจ ครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับ